ยูฮูยูฮูเรายกเหล่าขบวนสัตว์มาเที่ยวสวนสาธารณะ โอ้โห มีสนามเด็กเล่นเยอะมาก แล้วเราก็เอาของเล่นมาเล่นด้วย เจ้า dinosaur สีเหลือง yellow สีเหลือง buffalo ควาย ควายมันร้องยังไงเอ่ย มอมอ buffalo ควาย โอ้ยวันนี้ควายมาเดินตากแดด buffalo ควาย cow วัว โอ้ ตัวอะไรเนี่ย dinosaur ยาง ดูฟันสิ แต่หน้าตาน่ารักเชียว cow วัว แม่วัวนมของเรา milk cow ว้าว โอ้ยเหมือนขาหลังจะไม่ดีเลย แม่วัวขาเป๋เปล่าล้มลงเลย milk cow วัวนม โอ้ ตรงนู้นมีกระต่ายด้วย rabbit กระต่าย กระต่ายน้อยสีชมพู ว้าว น่ารักสุดๆไปเลย Milk cow Green สีเขียว เจ้า dinosaur สีเขียว Blue dinosaur dinosaur สีน้ำเงิน Brown สีน้ำตาล ว้าว มีแต่ dinosaur กินเนื้อทั้งหมดเลย โอ้โอตัวสุดท้าย chicken ไก่ เจ้าไก่สวนสนุก เอกเอกเอกโอ้ เหมือนไก่หมดแรง ไก่อ่อนแรงถ่านหมด bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย